ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับ กับ Brawlhalla คลิปในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ mission รายสัปดาห์นะของสัปดาห์ที่ 11 นะครับผม ก็สำหรับใครที่ ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ช่วยกดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะฮะ และ quest ทั้งหมดในที่จะพูดต่อไปนี้ต้องทำในโหมดออนไลน์นะครับ ซึ่งจะมีกรณียกเว้นอยู่แค่ข้อเดียวใช่ไหมครับคุณเจฟในวันนี้
นะ
แล้วก็
อืม
ถึง quest ผมจะตามไปแล้วนะ แต่ว่าผมก็จะทำต่อนะจนกว่าจะหมดนั่นเองนะครับ โอเคครับ นั่นก็ตัดไปที่ quest แรกกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ก็มาอยู่ที่ quest แรกนะ quest แรกก็คือ เขาเรียกอะไรนะ เล่นในโหมด โหมดออนไลน์นะที่เป็นห้องสร้างเองแบบ Public ก็คือแบบนี้นะ ในห้อง Public วันนี้ ซึ่งเราต้องเข้าผ่านbrowse นะ browse room ก็คือแบบตรงนี้นี่ browse room นะ เข้ามาผ่าน custom game room ซึ่งเราสามารถฟิลเตอร์ได้ว่าเราจะเล่นโหมดไหนนะ อย่างนี้ก็มีหลายห้องเลย ผมเลือกเป็น Southeast Asia นะ แล้วก็โหมด Stock นะ ซึ่งอันนี้คุ้นๆกันไหมครับ ชื่อนี้คุ้นๆไหมครับ
อืม
<laughs> นะก็เป็นห้องของคุณเจนนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเล่นเป็นตัวอย่างให้นิดนึงแล้วกัน โอ้ <laughs> รัวๆก็นี่ก็เป็นห้องของคุณเจมส์นะ คือเราสามารถให้เพื่อนคนหนึ่งอะสร้างห้องไว้ แล้วเรากด browse join เข้าไปตามได้นะ เพื่อเคลียร์ quest นี้ ใช่ไหมครับคุณเจมส์
ได้แล้ว
หรือว่าถ้าเราเป็นคนสร้างก็ได้ quest เหมือนกันใช่ไหมครับคุณเจมส์เมื่อกี้คุณเจมส์เพิ่งได้ไปนะ
ได้แล้ว อ่ะ
โอเคครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะ สักนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวตัดไป quest ต่อไป
อือฮึ
สักนิดนึงนะ ว่าให้พอเห็นภาพนะว่า มันทำอะไรบ้าง เฮ้ย คุณเจมส์ไม่ตัว main เลย
เออเลือกเลือก
อ๋อ เลือกโอเคฮะ เดี๋ยวให้ดูสักนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวตัดไป quest ต่อไป เพื่อไม่ให้ความยืดยาวมากเกินไปนะ เอา quest สัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างยาวไหม ก็ไม่ถือว่ายาวแต่ยุ่งยากแล้วกัน
ไม่ได้ อืม
พูดแบบนี้ดีกว่านะครับผม ถ้างงตรงไหนสอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ
เดี๋ยวดูไปเล่น
เพราะ ยินดีตอบเสมอนะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ผมไม่เกินกำลังนะ โอเคครับ ก็ชิวๆชิวๆนะ ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเป็นห้องของเพื่อนก็ได้นะ ห้องใครก็ได้นะ ขอแค่เข้าผ่านเบลนะ แล้วเป็นห้องรีไอเป็นห้อง public นะ ห้องสาธารณะนั่นเองนะ
ได้
คุณก็สามารถเคลียร์ quest ได้ แล้วส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็น quest ที่ เปิดโลกดี นานๆที่ผมจะได้เล่นกับคนอื่นนะ ถ้าเกิดไม่ได้กดโหมดออนไลน์แบบพวก rank อะไรพวกนี้ นะครับผม แต่เราก็เล่นมานานแล้วไง หมายถึงว่าฝีมือเราก็ drop ลงแล้วเพราะแก่แล้ว ไม่ใช่
อืม
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ตัดไปดู quest ต่อไป ครับ ก็มาอยู่ใน quest ที่2แล้วนะ ก็เป็น quest ที่มีทุกสัปดาห์ <laughs> นะ ก็เป็น quest ของ ดาบเนาะ ซอส KO นะ ฆ่าศัตรูด้วยดาบนะครับ สมมติเลยคุณเต็ม เอาเลย เต็มที่
อืม
ก็ประมาณนี้นะ ก็คือฆ่าศัตรูด้วยดาบนะ ด้วยวิธีใดก็ได้ วิธีปาก็น่าจะนับนะฮะน่าจะเพราะตอนนี้ผมไม่มีอะไร test ให้ได้จริงๆนะ แต่ผมอาจจะไป test นอกรอบได้นะแต่ผมว่าน่าจะได้แหละครับก็จะมีตีปกติ combo อะไรว่าไปนะฆ่าได้นะแล้วก็ใช้ ปาก็ได้นะโอเคครับตัดไปที่ quest ต่อไปโอเคครับก็มาถึง quest ที่3แล้วนะก็จะเป็น side light attack ไอ้ light attack damage เกือบพูด KO แล้ว ก็คือทำ damage ด้วยท่าเบาของ light นะไอของ side ก็คือเคียว อย่างที่บอกไป light attack หรือท่าเบาจะมี2แบบเนาะคือบนพื้นกับกลางอากาศ นะ เริ่มจากบนพื้นเลยแล้วกัน บนพื้นท่าแรกก็จะเป็นEnd light นะ End light ก็คือท่าเบาธรรมดาเลยแบบไม่ต้องกดทิศทางนะ แค่กดปุ่มท่าเบา ต่อไป side light side light ก็คือท่าเบาบวกทิศทางซ้ายขวานั่นเองนะ ครับผม โอเคต่อไปคือ down light ก็คือท่าเบาบวกล่าง นะ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นกลางอากาศนะท่าแรกก็ N air อันนี้ต้องไม่ผิด N air ก็คือท่าเบากลางอากาศนะบวกด้วย ไม่บวกธรรมดา นะครับ ต่อไป side air side air ก็คือท่าเบากลางอากาศนะบวกท่าด้านข้างนะ ทิศทางด้านข้างพูดแบบนี้ โอเคต่อไปก็คือ down air ติดขัดนิดนึง down air นะครับก็คือ ท่าล่าง กลางอากาศนะท่าเบา กลางอากาศบวกล่างนั่นเองนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ quest ที่3โอเคครับตัดไปด้วย quest ต่อโอเคนะครับก็มาถึง quest ที่ เท่าไหร่แล้วนะ4นะคือ heavy attack act heavy attack นะก็คือ ท่าหนักนั่นเองนะท่าหนัก ก็แบ่งเป็น บนฟ้ากับบนพื้นเหมือนเดิมนะท่าหนักด้านข้างนะ ก็คือ side sig นะก็คือท่าหนักบวกทิศทางด้านข้างต่อไปคือ natural sig หรือ N sig ก็คือท่าหนักธรรมดาเลยไม่ต้องกดทิศทาง นะครับต่อไปคือ down sig คือท่าหนักบวกล่าง นะโอเคต่อไป recovery โอ้ย <laughs> กลางอากาศนะ recovery ก็คือท่าหนักกลางอากาศนะครับ ต่อไปคือ ground pound ก็คือท่าหนัก กลางอากาศบวกล่าง นะครับโอเคครับตัดไปที่ quest ต่อครับ ก็มาถึง quest ที่5แล้วนะ ก็เป็น quest ที่เขาเรียกอะไรนะGet KO หลังจาก ฟื้นคืนชีพมานะใช่ไหมอะไร10วิป่ะ
ใช่ 10 วิ
10วินะก็คือ สมมติหลังถูก KO ไปเนี่ย ต้องหลังเกิดมาเนี่ยประมาณสักไม่เกิน10วิคุณต้องได้ KO นะ เนี่ย แบบนี้ถึงจะได้นับ quest นะ โหเนียนกิฟอะเนียนกิฟอะ
อืม
โอเคครับตัดไปดูที่
อืม
quest ต่อ โอเคครับมาถึง quest ที่6นะก็คือ quest นี้ก็คือต้องได้5 KO นะใน1แมตช์ นะครับ ก็แค่นั้นเลยอย่างน้อย5 KO ใช่ไหมครับคุณเจมส์
ใช่แล้ว
ง่ายๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะไม่ใช่
อือฮึ
ห้องสร้างเอง นะ
อือฮึ
ใช้ไม่ได้นะครับผมโอเคครับตัดไปดูที่ quest ต่อไปโอเคครับก็มาถึง quest สุดท้ายนะคือ quest ที่7นะก็คือการที่เราไปเก็บของของฝั่งข้ามนะ เฮ้ยขโมยโดนไปติดนะก็แค่ไปเอาของที่จุดเกิดฝั่งข้ามแค่นั้นเลยนะครับ ใช่ไหมคุณเจมส์
อือฮึใช่
เป็น quest ที่ค่อนข้างง่ายนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำได้ง่ายเพราะคนมันไม่ค่อยเก็บฐานตัวเองกันนะ
อืมจะแย่งคนอื่น
ชอบไปแย่งคนอื่นนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ สำหรับใครที่สงสัย quest ไหนก็ ถามได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปแล้วก็ จะได้ ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับผม แล้วก็อยากสอบถามอะไรเดี๋ยวอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ